ที่อำเภอปากช่องเป็นแหล่งผลิตกุนเชียงที่ใหญ่และก็เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย แต่เชื่อไหมครับว่ายังมีผู้ผลิตรายหนึ่งที่เขากล้าลงทุนเปิดร้านใหม่ เขามีอะไรดีต้องไปชมกันครับ
เท่าที่ผมสำรวจมาก็เห็นจะเป็นร้านเจ๊ดานี่แหละครับ ที่เปิดใหม่ล่าสุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงไก่เชียงปลาเชียงที่อาเฮียชรัตคนนี้บอกว่านอกจากจะมีดีที่ฝีมือของเจ๊ดาภรรยาสุดที่เลิฟแล้วยังได้ที่ปรึกษาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีมาให้คำแนะนำปรับปรุงเรื่องการใช้พลังงานของตู้อบกุนเชียงนี้ด้วยล่ะครับ
ของเดิมเนี่ยพลังงานความร้อนเนี่ยมีสูญเสียอยู่หลักๆก็คือ ตู้เก่าจะไม่มีฉนวนที่ที่ผนังไม่มีฉนวนเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็สูญเสียไปที่ที่ผนังของตู้ทั้งหมดนะครับก็ตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังงานที่ใช้ส่วนหนึ่งก็มีสูญเสีย อยู่ที่การปรับ ช่องระบายอากาศนะครับ ความร้อนส่วนใหญ่เนี่ยจะหายไปกับช่อง ระบายอากาศของไอร้อนเนี่ยที่ที่อาจจะ ปรับมากเกินไปคือหมายถึงเปิดระบายมากเกินไปนะครับความร้อนก็จะหายไปค่อนข้างเยอะ อันนี้อาจจะเกือบเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอ้โห สูญเสียความร้อนไปเยอะขนาดนี้ก็เท่ากับสูญเสียพลังงานไปด้วยขืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปมีหวังทุนหายกำไรหดหมดไปกับค่าแก๊ส ทางร้านจึงเข้าร่วมโครงการโรงงานต้นแบบเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพกระบวนการอบแห้งกุนเชียงโดยทีมวิศวกรได้ออกแบบตู้อบกุนเชียงที่สามารถลดการใช้พลังงานได้มากกว่าเดิมด้วยครับ
หลักก็จะมีอันแรกคือเราหุ้มฉนวนให้กับตู้ใหม่นะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ มีปรับช่องระบายนะฮะออกแบบช่องระบายให้สามารถที่จะ ปรับขนาดของช่องระบายได้นะครับก็เท่ากับประหยัดไปสองด้านแล้วอีกด้านนึงก็เป็นเรื่องของการใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติเข้ามาช่วยในการที่จะตั้งอุณหภูมิให้ให้คงที่ได้นะครับ
ตั้งอุณหภูมิให้คงที่ได้ก็ไม่ต้องเสียเวลาลุกมาปรับหรี่ไฟบ่อยๆเหมือนตู้อบแบบเก่าแล้วล่ะครับเพราะตู้อบแบบใหม่นี้เขามีระบบตัดต่อแก๊สอัตโนมัติเตาแก๊สจึงไม่ต้องทำงานตลอดเวลาประหยัดค่าแก๊สไปได้เยอะเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เดิมทีเนี่ยถ้าเป็นตู้เก่าของเราเนี่ยจะใช้ แก๊ส ค่าใช้แก๊สในการอบเนี่ยประมาณสองบาทห้าสิบต่อหนึ่งกิโล แต่หลังจากเราเข้าโครงการแล้วแล้วตู้ ที่ทางโครงการให้เรามาเนี่ย เราใช้แก๊สประมาณบาทสี่สิบกว่าตังค์นะเซฟไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Save ไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ทางร้านเจ๊ดาก็ชักจะติดใจในประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานของตู้อบแบบใหม่ จนไม่อยากจะกลับไปใช้ตู้อบแบบเก่าแล้วล่ะครับ เขาจึงทดลองทำตู้เลียนแบบขึ้น ที่แม้คุณภาพในการประหยัดพลังงานจะสู้ตู้ต้นแบบไม่ได้ แต่ก็ยังดีกว่าใช้ตู้อบแบบเก่าที่ไม่มีการหุ้มฉนวน จนสูญเสียทั้งความร้อน และสูญเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ด้วยนะครับ
ในยุคที่วัตถุดิบต่างๆมีราคาสูงขึ้น การหาวิธีลดต้นทุนด้วยวิธีนี้ น่าจะเป็นหนทางที่ให้ผู้ประกอบการรายอื่นได้เห็นถึงความสำคัญของการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เพื่อลดการใช้พลังงานลงด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด